สวัสดีครับ ผมนายจิรวัฒน์ เนินน้ำจิตครับ ชื่อเล่นชื่อว่าปาล์มครับ
วันนี้มาออดิชั่นหรือว่ามาเล่นเล่นๆครับ
มาออดิชั่นครับ
โอเคนะงั้นแสดงว่าคุณก็ต้องเต็มที่กับงานออดิชั่นงานนี้นะตกลงเพลงที่คุณจะเล่นคือเพลงอะไรครับ
คือเพลงวิ่งออกไปด้วยความไวสูงครับ
เอาตกลงคุณเลือกเองเลยนะ
เลือกเอง
โอเคต้องดีนะ
จัดเลยครับ จัดเลยครับ
จัดเลย
อยากจะลืมเรื่องราวที่เคย
หาไปจนได้ ทำได้ทุกอย่างเลยเนี่ย น้ำแข็งเขาหาซื้อกันไม่ได้เนี่ย
อืม
หาซื้อได้ไงเนี่ย
เออใส่ในถังใส่ถัง
เก็บเลยก็ได้
เดี๋ยวเออเอายกมานี่ก่อนยกมานี่ก่อน หาที่เช็ดวางขาตรงนั่นก่อน ให้น้องก็โชว์จบเพลงก่อน
เร่งรถอะ
เออ
มันหายไปไหนวะ
เดี๋ยว
ล้างจานหมด
กำลังอัดให้น้องก่อนจบเพลงนี้ก่อน เอาเต็มที่เลยตาม
เอาไม่เป็นไรไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวเผื่อได้ออกไปอีก
เอาไว้นี่ก่อนนะเอาดัง ๆ เลย จากบึงกาฬครับ
ลุงเห็นตั้งแต่เจมส์บอนด์ตัวเล็กๆเลยนะ
ครับจำได้ครับมันจะมี
มันย้ำให้ฉันต้องหนีไป
ตอนแรกมันชื่อ ตอนแรกมันชื่ออะไรวะลูกลุงเนี่ยหรือลูกใคร
กลับมาทุกที
ชื่อปันชื่อปันเมื่อก่อนเราก็ยังประถมเลยนะ
อ่ะถ่ายต่อ ถ่ายได้เห็นหมดสักหน่อย จนน้องจบเพลงแล้วก็ต่อไปเลยเออเออนั่นแหละถ่ายพวกลุงเบนบ้างจะได้ออก YouTube บ้าง เออ
พวกเราดังเลยเนี่ยให้เราเกาะกระแส
เกาะกระแสหลาน
แค่อยากจะหนี
เออนั่นแหละน้องจบเพลงแล้วค่อยปิด รับรองมีคนติดตามเยอะ
ลองจบเลย
เออ
ก็มีเด็กๆ
เด็กๆเขาเดี๋ยวส่งให้เขาก็จะมาแชร์พวกเขาอีกอ่ะเออ วันนี้ลุงเกาะหลานนะวันนี้ มาแล้วนู่นมืออาชีพอ่ะร้องไปให้จบ
เดียวกันรุ่นเดียวกัน
จบ จบแล้วปิดก่อน
นี่ลุงเบน
ครับสวัสดีครับ
อันนั้นลุงเบนนี่ลุงปาล์ม
<laughs>